วันนี้วันที่19เดือน5พุทธศาชเป็นวันที่19ันที่19ที่ข้าพเจ้านะับดูจะพัียคณาเศรษฐพัวายเซนสวุสธตยาพระสูตรพระปิระามนต์สังฆทานเป็นุทาบูชาธรรมบุูชาสังฆาูชาและจารย์ญาติปูชาอย่างคุบาอาจานทั้งหลายขจิตของข้าพเจ้าจงละมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอยขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างตอนเ่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกับพระรัตนนายอรหังสัมมาสัพพุทโธพะวาภุทางภควานตังอภ สุปฏิปันโนภะควโตสร้างวัฏสงโคสร้างคังนำมามีบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรตัยระหังสมมาบทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาระหังสมมาสมุโทโธสุจีรังปริณิพุโตภุเิหิทาระมาโนธาดีปาลมีหิจาติสติยาวะชีวังอาหารคุปทางธรรมังสังฆังสารางคตโตปูเชมิรัตนาต่ายังธรรมังจารามีโสธินาน บทที่3บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตลาขันชตุเทวดาสัทธรรมมุนีราชาสุนาตุสักขโมกกทางสักเเกาเมจะดูเเกกิริสิคาลาตเถจันตาลิเเวิมาเนทีเปรัเถจะคาเมตาลุนาคขาหานีเกหาวตุจิเคเตภูมิมาจะยาตุเทวาชรัฐราวิสเมยักข้าันธรรมนาคาติดทานตาสติเกยังมุนีวาราวัจดังสาทาวเมสุนันตุธรรมสวรรคารลวยยมพัฒนาธรรมสวรรคารลวยยมพัฒนาธรรมสวรรคารลวยยมพัฒนา บทที่4บทสวดปุกพระคาณาคมกาศนโมตัาสภาวะตวหะโตสมาสปุตตานโมาสตัวละหะโตสมาสะุตนมวะตวะโตสมาสปตามดาสาวตัและหโสมาสนโมะตัวละโสมาสุตตนาสวะตัะหะโตสมาสุททานาบมสาวะัวละตสมสรนามวะคัะมะสมานาปมาฐะาุทธังสมาสปุานามดธาัสมาสามสภาังละาสตมีาสตัยมาปุตตานามดสาวนังละหตสมาามา ปติยามปีธรรมสาระนังขเช้ามีปติยามปีสร้างข้างสระนังขเช้ามีตติยามปีพุทธสาระนังขเช้ามีตติยามปีธรรมสาระนังขเช้ามีตติยามปีสร้างข้างสระนังขเช้ามีบทที่หกบทสวดสัตจะกิริยาคาถานนาทีมีสระนังอัญญาภูโตมีสระนังวัลังเอเตนัสัจวัชเชนะโสุทิมีหัวตุสัพพทานาทีมีสระนังอัญญาณโมมีสระนังวัลังเอเตนัสัจวัชเชนะโสุทิมีหัวตุสัพพทานาทีมีสระนังอัญญาสังโคมีสระนังวัลังเอเตนัสัจวัชเชนะโสุทิมีหนตุสัพพา บทที่7บทสวดสิรัตนะปณะปนา,าม,มาคาถาปูทางนัเมรัตนาปูตัสาลีจราริกตังทำมังนัเมรัตนาปูตังวิสุทธิสาลังสังคังนัเมรัตนาปูตสูสีรัติทเทเตังนัเมสีรัต,ตนังรัตนาตายะวังสัมมาสาวมมีตาวัตถุวิเศษะปูตังอัญโยายานุตตดขุนนัโย้าวาสปาวมัตตังปู อัศุมิตะยามหีปีตะเทวะยะถาปีทันเถเอกังวินาตาิตาเลสมาสัพภาเวนะโลเกกทาทิจติเลจจปาตุภูตังคัมภีลยานวิสย่างอาติทุทธาสาัตถังเปนโยหีปันทิตาชาเนหิวิชัญยะลูปังโลกัมหีเกหิจิกันทันตุปะรับพานียังเกสันจิสุทุวิธีตังาคุณกายะ อายนา,าน,า,น,า,นามะนาเมหิเยวะวชนะตายะสุว,วิสุต,สตัมปีสามุติสัตตังมะนะสีสุธาปะสาธาระทานังคุณยัติติกานะมะสามตุตตมาคุณะภูมังทุกขาประมะุตจานะโมขาสารนังขาตานางังปูชาละเหสุปะละมังอภิ ภูชาเนยยางพิพานาสัจฉิกิริยายุตปานิสายตถังสัมมากิเลสะมะละโสทะนาสิทธิยาจาสาธุูหิอัฏฐากุสเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสาราน,าานังฆะมียะเมวะตัสสมาหิตังะติดราตานังสารานาังฆะตามหา ตัดทินธิวังคณะเนสุนมัตสมมนาผู้เชมาจาปิสาส,าส,าสาตังสุปัสันะจิาตาสัทธานุป,ปาลิจายาสภารัต,ตาละตาจาปุญเยนะตัถาสุกะเตนะสุข,ขีพาเวมูเตเชนะตัสสะจับสาถาปิสุวัตถีโคนโตโยเจธาธรรมวินายมีปะมาณภูโต โลปุตตาภิสมะโยนิยโตสุโคตังตัดโสปนิสายจะยายาอาญา,ยายปิโหตูวัตถุตาเยปาริจิตโตสุปสาะะกาโลสุที่8นมาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะาราปกัตโตสามังวะพุทโธสุปโตว,วิมุธโตมารสัตปาสา,าวินิมโมจายันโตปาเปสิเขมังชานายังวีเลยยัง พุทธังวาลันตังาศิลาสานามามีโลกสานาทันจาวินายกัญจาปันเตชะสาเตชายาสิทธิโอตูสัพพันตรายาจาวินาสมเมนตูธรรมโมทโชโยวิยาตัสสัสตูทัดเสทัดเสสิโลกสาวิสุทธิมารังนิยานิโกธรรมมาธาลัสสาธาลีสาตาวะโหสันติกะโลสุกินโนธรรมาวะลาตังาศิลาสานามามีโมหะปะทาลกุป,ปะสันตคา,าหัง เตชะสาเตชยาสิทธิโหนตสสูสัพันตลายาจาวีนาสเมนตูสัทธรมมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปุปปกิเลสเชตาสันโตสัยญาสตินิโยชาโคจาสว่างาตะพัมมาวิทุตังกาโลตีสังฆังวะรันตังศีลาซ่านมามีพุทธานุพุทธทางสามาสีราชีทิงเตชะสาเตชยสิทธิโฮนตูสัพันตลายาจาวีนาสเมนตู บทเก้าบทสวดนโมการอัปถัสกาคาถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธสามะเหสิโนนโมอุตตมัตถมัสสะสวะคาตเสควาเตนิทะนโมมหาสังขัสสาปิวิสุทธสีรติพิโนนโมโอมาตายารัทธสาสรตนะตยัสสะสาทุกลางนโมมากาตีตัสสะตัสสาวาตุตยัสสพีนโมการรัปภาเวนะวิขัดฉชตตุปุปกะทาวานโมกาลาทุภาเวนะสุวัตทีโมตุสัพภทานโมกรัสสเปเชนาวัฏ วิธีวิธีมาถิโหมิเตชาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตังตีกังสัมยาภักขะวาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสูตมหาวเนมหาตาพิโกสเกนาปฏิวัจามาเตหิทิโกสเตหิสเพเอวาอารันเตหิตั้งจิตจัลโลกาธาตุยิเทวตาเยตุเยนาสนิปจิตตาโอนฟีภาคภวตังทศนายาพิโกสังกจา อาทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิการนาเทวานังเอตตะทะโหสีอายะโขพัคขวานสกีสุวิหารติกาปีลัวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาทิคุสเกนัสติปัญจมัตเตหิติคุสเตหิตสเปเฮวารันตีกัจะหินจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปรุเยนนะธรนิปันินตาโหติพัคขวันตาจัสนายาภิคุสังขันใายานุยามายามปีเยนะพัคขวายในลูกภาษากระเมยยาบาอุปสรรวิญญาตวะพัคขวาโตสติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอาทะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะชค่าาวาปุริเศยเม ภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสามิเชยยาเอวามีวาสุธาวาเศสุเทเวสุตะละกิตาพรหะคาวาโตภูระโตปะตุลหังสู่อัทโขตาเทวตาคาวาคาวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัทังโซเอกามันตังทิตาโผเอกาเทวตาคาวาโตสาธุเกอิมังพาถังอภาสีมหาสามายุปาวานัตสมมีเทวกายาสมาคตาหาชาตัมหาหิมังคามัสัมยังทัตกิยะทัตติตาเยวะอัปบาราชิตาสังคันเตอาัทโข อัปปาราเทวตาพระพระวะโตสัตติเกอิยังคาถังอภัสรีอัตตะลาภิคาโวสมาทั้งสุนีจิตตังอาจตันตานุชุกามาการสุสษฐารถีวะเทตานิฆาเหตตวายทาริยานิรักขตีปาริฏฐาปีอาทัขวัปาราเทวตาพระวะโตสัตติเกอิยังคาถังอภสีครับอระวะยังคาถังอภัสรีเจตวากีรังเจตวะปณิสังยิทธกีรังโอหัดแตมเมชาเอจาราปิสุโ สุทาวิมาราจักขุมาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควาโตสติเกอีมางคาถังอาบาสีเยเกติพุทธาสารดังกัตตาเสนะเตถ้ามีสติอปายาภูยิปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปุเรปุเรเสนเทวกายังปะลิปุเรสันติเตอัตโขะควาภิคอามันเตสศเยคุยนาพิคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิบาติตาโหติตหากาตันพัสดายาพิสุสังกัญจะเอปิเตพิคเวทเฮสงอาศัย อัตติตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตตะปีพระกัมวันตนงเอตปะละมาเยวะเจวะตาสันิปยตาเหสูงสยยถาปิไมยะหังเอตระลกิเจปิเตยิทาวีเขาจิตสันติอนัคตานาคตตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตตะปีพระกวันตนงเอตตปะละปะละมาเยวะเจวะตาสันิปยตาภวิสันติสยยถาปิไมยะหังเอตระลกิอาจิกิดสามีทุกเวเจวะกายานังนาวานิันติสามีทุกเวเจวะกายานังนาวานิเสุสามิ พิคเวดเฮกาวกายานางานิตังสุนาถาสาคุกามนุสสิกาโลสาภัสิสามีติเอวะเพนเตติโขเตพิขุภาวโตปันติโสุภวายตตะโวจะยิโลกามนุสกสาวิทยาถาภูมิมาตัสสิตาเยสิตาคิดุขภาลังปัจิตตาสมัยตาปุทุสีหาวาสันลีนาโลมะหังสาภรพิสาปุโนนาตะคะ ธามานาสสุทธาวิราสนาวินาวิลาที่โยปจัสษ์เดียตวาวาเดกปิละวัตเวตาโตอมตยิสัทธาสาวกีสัเดนะเตเดวกายาอภิการตาเตวิชานาถาพิโวเดจยาตวามัตตาลุจตวาพุทธศาสตร์สันตังเตสัปปาตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกเนเกตตามัทธาฝุงสหัสสังหอัตตาสัตตลิงสัตตังเอเกสหัสสานาอรรมนุสานามัตธาสูงเปเกนมาเกตตามัทธาคงพิสาสภะพุทธาหุุ ตาจาสภาพิยายาวะคิตาวะและจากภูมาตาโตมาริยะาสาวกเกสาเลระเตยวะกายาพิการตาตปริการนาภาพิโกโยโวหังจิติเกสาบิกิลาชิยวานุปุภาโสสัตสหสาวะยะขาภูมากาปีละวัตวาอิทิมตโตจุติมัโตวันนาวัตโตยะสัตสิโนโมทามานาภิกกรรมูพิคุณานสัมพิเตวะนางสหสาเหมาวตายะขานาตาวาทิโนจุติมัตโตจุติมัโตวันนาวัตโตยะสัตสิโนโมทามานาภิการรมูพิคุณานสัมพิเตวะนางสาตากีราติสหสาวะยะขานาตาวาทิโนอิทิมัติมโตววนััตตโโยสสจ โมทัพมานาพิการมูพิคุนาสันมิติว่นางอิจเตโสร萨สหาสายขานานาตะวันนิโนอิบิมัาโตทิตมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทัพมานาพิการมูพิคุนาสันมิติว่านาเสลเมสามิตาปัจจาศตายะขานานาตะวันนิโนยิบิมาโตทิมาโตวันนวันโตยะสัจิโนโมทัพมานาพิการมูพิคูนาสันิเนงมิติพิคูนาสัมิติว่านางคมพิโลราชักข้าจิตโวเวตุลาสานิเวสานาวิยาโยจะ นางสัตสหสางยัานันปายิบรูปัสติภูมิโรราชาคิโคุสมบาติสมิติวณางผู้ิมันจติสังราชาธันตระโถปัสสติคัตถพานังอธิปติมหาราชายาสิสิโสภุตตาปีนัสาวะโวธนามามาหราภิที่มาโตชุติมาโตวันละมันโตยศสิโนบทัมนาพิการภูมิพลนัสมิติวณางกักขีนันจติสังราชาวิญิหนูตปัสสติคุมิพธานางที่ปติมหาราชายาสิสิโสภุตตาปีจัสสาวาเวทนาบามหาภรา อิทิมัาโตชุติมัาโตวันนวันโตยะสัสีโนโมทัพมานาปิกามงค์พิพุนสัมมิติวันนาปชิมันจัติสังราชาวิรูปขุปัสสติราคานาธิปติมหาราชยะสัตติโสพุทธประ ปุตตปิตสักาโวลชนะมามาผลยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสีโนโมทัามนาภิกามู่วิปุตัสมิติวนังอุตตรัจติสังราชตัเวโรตบาสาสติยักษานาธิปติมหาราชยะสสโสปุตตปิตสาพระโวชนามามาผลยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโนโมทัามนาภิกาสมู่วิปุาสังสมิติวณัฐอุตตะรัะโิติปังคตตะรัตตกวเวโรตตาสัตตาทัตธรามนาอัตถานสุวานกปิรวัตเวเตสังมายาวิโรทาสาอาโวัจกาส มายากูเถนทูเวเถนทูวิภูจาวิภูโตสหะจัทนโนกาเมเสธโฉจากกีนุมันทูนิมันทูจัปนาโทโอความัญโยจัตเทวสุจัมมัตติติตเตเสโนจัคันทัพโหนัโลลาจัชโนสโพอาตูปันปัญจสิโผเจวะติมพารูสุริยาวัชชาสาเอเตจันเยจัลาชาโนคันทภาสหาลาชุพีโมธามนาภิกามุมวิกูนัสัมมิติวันนาถาคุพนาภาสานาคาเวสาราต สหาาาาัสาปารชาากัมพารัตสลาอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทัตระถาจาราคูนาคายัสสินโนเมรวันโนมหานาโสมป,ปะกัสม,มิตริวนนางเนนาค่ะราชีสหัสาหาลัดติทิพาติชาปกีวิสุทธเจคูวิหายาสาเต,ตวานวานามนาปตตาปิตราสุป,ปันติเตเตสนามังเอพา,ายาตถานะคะราชานามาสิสุป,ปันนาตโตเกม,มามากา,าสิพุโทโธสัน สันนะหาหีวาจเหงุปาวหายันตายาคาสุปนัสลานามากันสุพุทาคิตาวัชิรหัตถีนาสามุทธาอสุราสิตาพาตโลสวาสาวะเสเตอิทิมโตยสัตสิโนมาลกัญชามหาริสวาสุราสเวคานาทิเวคานาเวคานาสาวเวปจิติสุจิติจารปะหารโทนามุจีสหสัตตัญจาริปุตตานังสัเทเวโรจนามกาสันนายิตวะคาลิเสณังกาหุภูตอทุม ท้ามุปตะขะมงสามโยธานีพันทันเตยทิคุณธสมิติงวัานังอาโปจเทวาปะถาวีจาติโยวยโยติถาคมมวานุนาโวรุนาเทวาสมุจเตยัสสาสะาเนตากาุณากายิกาอาภูเทวายัสสิโนท่าเสธาอิส ทาเสตเทท้สัทธากายาสเถนะรัตวิโนอิติวันโตจุติมัโตวันนาวันตเยสสิโนโมทามานาปิกามุุาจะมิติวันนงเวนจุดเทวสหารีจัตอาสมาจัุเวยะวัตทสูปนิสาเทวตัามาภูบุรักิตาสุนิทียะสุปนิสาเทวสุริยมาภูบุรักิตานักขันตานิบุรักิตาวาทาคูมันทาวราหากาวสสนงวสโวเสโสัโคปะขาปุริแโททเสตเททสัทธากายาสเถนะรัตตวินิโิติวันโตจุติม อริทักกาจาระโรชาจารุมาภุพานิพาสีโนวารุลาหะทหารธรรมาจารัจุตตาจารีชกาสุรยะลุติลาอาภูอาภูวะวาสาวะเนสีโนทัศเตทัศธากายาสตีนะนัตตมวิโนอิกทีมันโตจุติมันโตวนาวันโตยะสติโนโมทามานาจิกามุพิภูราสำหรัมถึงวานางสมานามหาสมานามรุษสามรุสตามากินาปูรุสิกาปูวภูมโนปูรุสิกาฐานปูหาโยเทวาเยจารุจิตวาสิโนปารลคามาหาปารลคาอาภูเทวายะสัีโนทัสเต พระเศษเตลดากายาสเพียรนาตะวันิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนาวันโตเดชิโนโบธาบานาวิกาโบวิปุระสันวิตรวานังสุกากาลุมหาลุมนะฮาคูเวคณะสาสาคาโอทาทะขย่าหาปาโมขาคูเทววิจารนา สัามัตหาราคาชามิสกาจยาสัสิโนอานยังอาขาปัจฉุโนโยทิสาอาิวาสตสเสตเสทักาาสัพพีนะนตะวานิโนอิทิมตโตชุติมัตตวันนาันโตยสัสิโนโมธานาภิกาโมวิโขนัสัมมิติวนาเขวตาุสิตายามกันคาจายาสัสิโนสัมพิตากาณามัสเสถาโจจินามาจาาสวานิมารติโนอาคูอาถาคูตานิมิตาทสเถนะทัากาญยาสัพนะนตะวานิโนอิทิมนโตจุติมันโตวันนาันโตโยสัตสีโนโมัพานาน นามันวาเยนะอาขัดถุงเยจัเยสัพิสาสาหาปวุชภาพธาติมัคคีรางโอขัดินานนามานมานาสวังทัศเเโมขัดตัลังแลครังจันทังวะอสิตาติตาสุขามาอปรมัตโตจัปุตตะอิทิมัตโตสหะสัสนังกุมารโนติโสจะโสปาคาสัมมิติงวะนังสภะสหะสภามาโลกานางมหาภามาริติธาติภูประกบภูประปอบนรุติมตวะยุทธสมากายยะสัส ESE. สุโสถาเสถาอิสร huh? ากาสลาอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสันจามานาโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตเตจัสับเพออวิการเตสินเคเทเวสภามาเกมาราเสนาพิกามิภาษากันธาสามันทียังเอธาคันธาธาพันธาธาลัเคนามันนาทุโมสมันตาปริวาเลธามาโมจิตาโคจินังวีติตตถามหาเสโนกันธาเสนังอาเปสยิปานินาตะละมหัดดาสลังกตวาวนาเพลาวังนัถาปะวุสสะโกเมโคทาลยันโตสาวิชุโกตถาโสปจุทาวติสักุปโตปาสยะวเส แต่จะสภาพิยายววัคิตวาจักุมาลาโตกัิยเสสาสาวเกศศาเนระเตมาลาเสนาทิกันตะพิวิชาลราชาติโตโวเตจะอัตตปามากระลงสุตวะพุทธศาสาสนาวีตาลากิหิปักกามงเนสังลมปิอัญชายุงสัพเพวิชิตถานคามหายาติตายสศาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชาเนสุตาเิ